ครับสวัสดีแฟนมวยทุกคนนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในคู่เอกนะครับของศึกเพชรยินดีครับผม ที่เวทีมวยราชดำเนินครับเป็นฝ่ายแดงครับแหลมโพครับเจอกับสิงห์ดำครับเปิดมาในยกสามครับดู โอ้คู่นี้ไม่ต้องห่วงครับ จับในตีเข่าอยู่แล้วครับคู่นี้ นู่นแหลมโพเดินต่อครับ กระโดดบินตีจับล็อกเลยครับคาไว้ครับสิงห์ดำ ตี ดูครับไม่สู้นอกเลยครับคู่นี้โอ้โห ดวลเพลงเข่ากันอย่างเดียวครับ แหลมโพเดินใส่ต่อครับ โอ้โหโดนไปสองเข่ามีสะดุ้งเหมือนกันครับแหลมโพ โดนหมัดโอ้หมดยกสามครับ มาชมกันต่อในยกที่สี่ครับ อ่าตอนนี้เลทแหลมโพต่ออยู่ห้าสามครับ ดำสิงห์ดำตีเข่าเหมือนกันครับ จับนายแทง ต่อยลำตัวครับสิงห์ดำ โบปั๊มใน จับกดว่าไงคาไว้ โอ้โหยัดเข่าซ้ายไปทิ้งทวนไปอีกที จับในแล้วครับปั๊มใน ไอ้ ในเหนียวแน่นแข็งแรงอยู่แล้วครับแหลมโพ ตีตี ตีโอ้ย ตี โอ้โหเดินเหมือนเป็นรองเลยครับแหลมโพ อ่า จับในอย่างเดียว โอ้ดูครับจับในตีอย่างเดียวเลยครับ โอ้ยโดนศอกโอ้โดนหมัดครับโอ้โหแหลมโพ แม่ยุ่งแล้วครับ โอ้ยยุ่งแล้วครับ โอ้โหเมาด้วย โอ้เป็นเรื่องเลยครับแหลมโพ โอ้โดนศอกโดนหมัดครับเมื่อสักครู่นี้ โอ้โหเป็นเรื่องเลยครับแหลมโพ นี่ เหลือเวลาอีกยี่สิบวิครับ โอ้ดูครับ นี่ครับโอ้หลากหลายกว่าครับสิงห์ดำ อ่าหมดยกที่สี่ครับ มาชมกันต่อยกสุดท้ายครับคู่เอกนำรายการของศึกเพชรยินดีครับ ที่เวทีมวยราชดำเนินนะ ฝ่ายแดงแหลมโพครับปะทะกับ สิงห์ดำครับ โอ้มีแต่เข่าอย่างเดียวจริงๆครับแหลมโพ อืมดูครับ โอ้ ไม่แลกแล้วครับสิงห์ดำ ไปครับเดินต่อครับก้มหน้าก้มตาจับตีอย่างเดียวครับแหลมโพไปครับตามสไตล์ ครับ ตีไม่ได้ด้วยครับ เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีครับของในช่วงยกสุดท้ายครับ ตี จับไว้แล้วครับสิงห์ดำ โอ้โหเข้ามา แหมขวางรอแล้วครับ ชกสบายเลยครับสิงห์ดำ หมดยกไปเรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอดูผลการชูมือกันครับ น่าจะแน่นอนอยู่แล้วครับ ครบเครื่องกว่าเยอะครับสิงห์ดำ หันไปมุมน้ำเงินครับ เป็นสิงห์ดำครับเอาชนะคะแนนเจ้าแหลมโพไปได้ครับ ยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยมาได้เหมือนเดิมครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ